นะคะสามสิ่งที่ห้ามทำศัลยกรรมห้ามตัดเลยเด็ดขาด ถ้าตัดแล้วโหงวเฮ้งจะไม่ดี ดวงชะตาจะไม่ดี มีผลต่อการเงินและความรักฟังทางนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ตัดปีกจมูกตำแหน่งปีกจมูกเรียกว่าคลังแห่งเงินเก็บและเป็นตำแหน่งดาวสามีอีกด้วย ตำแหน่งปีกจมูกเดินอายุ สี่เก้าห้าสิบ เรียกว่าหลังไทยกับเทงอุยนะคะ ตำแหน่งนี้คือขุนนางป้องกันการเงินและตำแหน่งของปลายจมูกปีกจมูกยังเป็นเรื่องของความรักดังนั้นนะคะ ตัดปีกจมูกอาจจะสวยในช่วงแรกๆ แต่ต้องระวังในช่วงอายุ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะคะ อาจจะมีปัญหาความรักการเงินหรือเป็นม่ายตอนแก่ได้ดังนั้นห้ามตัดนะคะ อันที่สองนะคะ ตัดแก้มค่ะแก้มคือฐานอำนาจนะคะ
连接断开，
ถ้าตัดแก้มตัดฐานอำนาจทำให้แก้มตอบลงหรือแก้มเป็นหลุมเนี่ยนะคะ
连接成功。
ก็มีโอกาสที่จะโดดเดี่ยวเนาะ เพราะแก้มคือฐานอำนาจ ดาวอำนาจคือดาวนะคะ ดาวข่ม หรือเรียกว่าดาวความรักของผู้หญิง และยังเป็นดาวอำนาจหรือยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้ชาย ดังนั้นตำแหน่งนะคะ เหลี่ยงกวงกวงกุกก็คือแก้ม ห้ามตัดโดยเด็ดขาด โดยส่วนใหญ่แล้วฝ้าขึ้นแก้มตัดแก้ม มักจะมีผลต่อการงานความรักบางคนถูกแย่งคนรักอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการเงินเรื่องของเพศเรื่องของความรู้สึก คือปากห้ามตัดเนื้อปากโดยเด็ดขาด ปากเป็นตำแหน่งของดาวพุธ เป็นราชาแห่งธาตุน้ำบ่งบอกถึงความสัมพันธ์อันดีกับความรักดังนั้นนะคะ การที่มีปากกระจับเป็นสิ่งดีแต่ต้องมีมาโดยกำเนิด แต่ถ้าคุณไม่ได้ปากแหว่งเพดานโหว่แล้วก็ห้ามตัดโดยเด็ดขาดค่ะนะคะ ซินแสเห็นหลายคนนะคะ แล้วก็คนมาปรึกษาซินแสเยอะมากเลย บางคนตัดปากนะคะ ฉีดสารพลาสติกเข้าปากนะคะ พอปากผิดรูปปุ๊บ การเงินเสียถูกผัวทิ้งนะคะ ธุรกิจไม่ดีนะคะ ปากได้รูปสวยก็จริง แต่พอมันหมดฤทธิ์ความสวยแล้วเนี่ย ความซวยก็เข้ามาเยือน อันนี้ลองฟังไว้พิจารณาดูนะคะ ซินแสก็จะพูดในเรื่องของความรู้ก็แล้วกัน ดังนั้นนะคะ สามสิ่งที่ห้ามตัดเลยนะคะ ตัดปีกจมูก ตัดปาก และตัดแก้ม จะทำลายในเรื่องของการงานการเงินและความรัก เท่าที่ซินแสเห็น คนมาปรึกษาซินแสก็มักจะช้ำรักและอับจนนะคะ ดีในช่วง สามถึงสี่ ปีแรก แต่พอผิดรูปแล้วเนี่ยนะคะ ความเศร้าใจมาเยือน ดังนั้นเตือนด้วยความหวังดี สามสิ่งห้ามตัดนะคะ ตัดปาก ตัดปีกจมูก และตัดแก้มโดยเฉพาะการฉีดนะคะ การฉีดสารเหลวที่ปากเนี่ยสำคัญมากๆเลย ยังไงก็เลือกสิ่งที่มีคุณภาพและดีกับตัวเองก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ